ซึ่งก็เป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องมหากาพย์ชีวิตคู่ภายหลังจากที่ถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์ของนักแสดงชื่อดังอย่างออยธนากับเธอระวรีที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่ายังรักกันดีหรือไม่และก็ยังเป็นครอบครัวกันอยู่หรือไม่เพราะว่างานวันเกิดของศรีภรรยาก็ไร้เงาของออยธนาร่วมยินดีด้วยซึ่งล่าสุดใน ไอ จี ของพระเอกหนุ่มออยธนาก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งซึ่งภาพและก็ครอบครัวไม่ได้เกี่ยวกับการถูกโฟกัสชีวิตคู่แต่อ่านแล้วก็ถึงกับน้ำตารินกันเลยทีเดียวผมเป็นเด็กบ้านนอกผมบ้านของผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่หน้าสถานีรถไฟคลองตาคตรถไฟวิ่งผ่านเทียบ้านก็สะเทือนเพราะว่าเป็นบ้านที่ไม่ได้ยกบ้านสูงบ้านผมไม่ได้รวยผมก็พอมีพอกินทำไร่ทำสวนขี่จักรยานไปโรงเรียนไปกลับถึงสิบสี่กิโลยายกับตาชอบทำบุญวัดอยู่ห่างจากบ้านห้ากิโลเดินไปเรื่อยๆก็ถึงตาทำงานหนักตลอดชีวิตตาเป็นนายช่างหลังจากปลดเกษียณก็ยังจะทำต่อที่นู่นที่นี่คงจะต้องหาอะไรทำตลอดเลยแข็งแรงตอนนี้ยายกับแม่เสียตาก็บอกให้เข้มแข็งเป็นผู้ชายล้มแล้วก็ต้องลุกให้ไวคนข้างหลังเขารอเราอยู่เลือกของตามันคงจะอยู่ในตัวของผมนั่นแหละคิดถึงบ้านจังแฮชแท็กเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแฮชแท็กมาไกลมากจากตรงนั้น